ดาวมงคล ทีมสีเหลืองนะครับ น้องทองคำทองแท่งบ่อพลอย น้องโมเม น้องไอด้า น้องมินนี่ น้องยอดทอง แล้วก็น้องบัวบานนะครับแล้วสี
Ladies and gentlemen, one more round of applause for all the players.
โบกมือทักทายท่านผู้ชมท่านผู้มีเกียรติกองเชียร์ด้วยนะครับ นักกีฬาทั้งสองทีมครับเรียงแถวหน้ากระดาน ขวาหันซ้ายหันนะครับหันหน้าไปหาท่านประธาน
Now all the players will pay respect to the chairperson of the ceremony.
นักกีฬาทั้งหมดทำความเคารพท่านประธานสวัสดีครับกำลังหัน
Now this side.
ทำความเคารพนักท่องเที่ยวสวัสดีครับ
Greeting all the fans.
เอาละครับศึกช้างชนช้างครับวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับการแข่งขันกีฬาฟุตบอลช้างสัมผัสมือทักทายกันก่อนครับ
มีแท็กงวงด้วยนะครับ
แท็กงวงแท็กงวงครับผมแท็กตะขอด้วยครับนี่ตบมือตบไม้ครับทีมสีฟ้านะครับก็จะเป็นทีมของทางโครงการ Elephant World นะครับโครงการโลกของช้างนะครับ สีเหลืองนะครับผมนะครับเป็นทีมจากโครงการโคชนาจักรช้างสุรินทร์นะครับซึ่งนักกีฬาทั้งสองทีมนี้ก็แข่งขันกันทุกปีนะครับผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะนะครับ ครับสีเหลืองครับน้องยอดทองผู้รักษาประตู คล้องขารอนะครับพี่คล้องขาเลย กินหญ้ากินหญ้าครับวันนี้ นักกีฬาทั้งสองทีมพร้อมแล้วครับสีเหลืองนะครับเป็นฝ่ายเขี่ยลูกก่อนนะครับพร้อมแล้วนะครับสีเหลืองน้องบอพลอยครับเบอร์11ครับเขี่ยลูกก่อนเลยครับขวาหลังผ่านไหมครับผ่านแล้วครับไปแล้วครับเบอร์8วิ่งไล่ทันไหมทักทายก่อนเลยครับเบอร์1จากสีฟ้านะครับน้องสุพจน์ผู้รักษาประตูเคลียร์ลูกออกไปก่อนนะครับ เอาละครับต้องเคลียร์ก่อนครับ เคลียร์ลูกออกก่อนนะครับเอาวันนี้ขอให้เต็มที่ครับวันสุดท้ายแล้วเมื่อวานรู้สึกว่านักกีฬาของเราจะเหนื่อยๆยังไงไม่รู้นะครับไม่ค่อยวิ่งเท่าไหร่เบอร์10ครับน้อง มินนี่ครับ เปิดมาหน้าประตูสีเหลืองเบอร์3ยังอยู่ข้างหน้าครับไปเตะผิดลูกมันเร็วเกินลูกพี่น้องโมเมฮะโมเมยังไงเอาน้องไอด้าครับน้องไอด้าทันไหมครับไอด้าทันไหมไอด้าตีโค้งอีกโค้งโอ้ออกพอดีครับครับเบอร์9ครับเต็มปากครับ เปิดมาไม่ติดครับติดน้องบัวบานครับเบอร์สองเบอร์สองบัวบาน เตะบัวบานครับโอ้กองเชียร์บัวบาน มายังไงครับเอาเลี้ยงไปหน้าประตูครับเลี้ยงไปหน้าประตูครับน้องไอด้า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 ไปไกลบัวบานครับอีกเบอร์สามเบอร์สอง เอาไงเอาไงแหมเอายังไงครับ ตอนนี้เบอร์10เบอร์10น้องมินนี่มินนี่เบอร์10โอ้โหเตะเคลียร์ออกไปนู่นครับแม่เปิดผิดเบอร์สองกำแพงเปิดมาขนาดเบอร์10ว่ายังไง นำโชคครับเบอร์10ครับกองหน้าไม่ทันแล้วนะครับผม เอาหลุดครับหลุดครับมาบัวบานทำหลุดเองครับคำแพงคำแพงพวกคำแพงพวกคำแพงไปแล้วครับเบอร์สองคำแพงว่าไงคำแพงคำแพงเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนคำแพง คำแพงได้ตรงไหนตรงนั้นเบอร์สี่สองแทงสองแทง โอเคครับปล่อยให้ผู้รักษาประตูครับ ผู้รักษาประตูยิงมาตัดก่อนครับส่งให้เบอร์สองเลยครับ เอาครับนี่น้องนันตาครับน้องนันตาเปิดมาหน้าประตูนันตาเปิดหน้าประตูมีเสียบตึ๊บตึ๊บตึ๊บ โดนบังไว้ก่อนครับกองหลังน้องแหมน้องเอาวิ่ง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 หนีบอลครับบัวบาน โอเค ครับสีฟ้านะเบอร์สามเปิดให้เพื่อนเปิดให้เพื่อนเปิดให้เพื่อนไม่มีเพื่อนเปิดเปิดไม่รู้เปิดให้ใครเอาตัดทิ้งนะครับกรรมการมองไม่เห็นเอาแล้วเอาแบกบางไว้ครับ มาแล้วครับเอาไปต่อเอาโอเคครับบังไว้กรรมการมองไม่เห็นครับตอนนี้จากฟุตบอลเป็นรักบี้ไปแล้วครับตอนนี้เอา จากเป็นรักบี้ บังครับบังอีกเปิดไปเอายังไงไปแล้วไปแล้วยิงดันไปที่สองแทง โอ้ โล่งอกไป เปิดมาครับ ติดสีฟ้าไหมไม่ติดครับปล่อยครับผ่านไปครับสีฟ้าได้อยู่ครับสีฟ้าทีมจากราชตาครับยิงก่อนยิงไกลครับไม่ตายยิงไกลยิงไกลครับ โอ้โหยิงไกลครับผม โอ้ผู้รักษาประตูครับนี่ออกมาตัดไปก่อนครับอ้าวคำแพงครับ คำแพงส่งให้ราชตาเอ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 ตาตามายิงยิงไปเลยครับ เอายังไงยังไงเอายังไงเอาคนวิ่งไปหน้าประตูครับตัวนี้กองหลังหายหมดเลยครับ โอ้ผู้รักษาประตูที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องครับถอยก่อนครับ นักกีฬาที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องถอยก่อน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  ถอยก่อนน้องสาวประตูพี่ชายน้องสาวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
นักกีฬาเป็นลม
เอาครับ มีปัญหาอะไรกันหรือเปล่า ไปครับเจ้าหน้าที่ของเราล้มเอาพยาบาล กลายเป็นผู้ประสบภัยซะเองงานนี้ ไปดูช้างก่อนครับต้องมาดูหมอก่อนบอก ไปดูช้างก่อน หรือไม่ก็คุยกันก่อนครับมีเรื่องอะไรกันหรือเปล่า พยาบาลยังไม่ตื่นครับ เอาแล้วไงมีใครจะช่วยใครเปล่า เอาแบก แบก แบกพยาบาลเอาก่อนครับผม เอาแบก เอาพยาบาลมาช่วยกันแล้วกัน มาดูช้างก่อนว่าไงเป็นไงเมื่อกี้เป็นอะไร เป็นอะไรครับ อ้าว โอ้ไป มีเรื่องกันตอนไหนเนี่ย รอ VR แล้วดูใส่กรรมการนะระวังด้วย มาแล้วโมเมนะ ลูกนี้ หนึ่งประตูแล้วโอ้โหลูกแรกเจอแล้วครับผมโค้ชธนศักดิ์ทำไปแล้วครับตอนนี้หนึ่งประตู เอาต่อไปครับ ต่อไปครับ สีฟ้า ยิงเข้าเสมอนะครับน้ำค้าง น้ำค้าง น้ำค้างน้ำค้างน้ำค้างมาครับมายิงลูกนี้ครับโอ้ผ่าน โอ้ย ไม่เข้านะครับโอ้โห ปีที่แล้วไม่ได้ลงสนามครับ ปีนี้เป็นปีแรกนะครับมินนี่ได้ลงสนามนะครับ ใส่เสื้อเบอร์10เลยนะครับผมมินนี่ครับ เตรียมตัว สนามที่นี่ไม่เหมือนสนามที่บ้านเรานะครับมินนี่ว่ายังไงมินนี่ยิงลูกนี้ไปมินนี่ก็โอ้ชนเสาครับโอ้ เอาครับมีโอกาสตีเสมอมีโอกาสตีเสมอนะ เบอร์11จุ๊บแจงครับเบอร์11จุ๊บแจงครับจุ๊บแจงจุ๊บแจงยิงลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห เสมอกันนะครับ1-1ครับโอ้โหพรอย บอพรอย บอพรอยครับ เบอร์11ครับบอพลอย ยิงลูกนี้ครับ ผู้รักษาประตูเซฟได้ครับผมโอ้โห เอา มาแล้วครับ0-0ครับสีฟ้าจะขึ้นนำหรือเปล่าครับ เอา1-1ครับ1-1 1-1ครับแล้วจะตัดใช่ไหม น้องแสนคำครับแสนคำเบอร์3สีฟ้า จะขึ้นนำไหมครับ2ประตูไหม2ประตูครับโอ้โหไม่เข้าครับ โอ้โห สงสัยว่าพิธีกรเนี่ยจะเชียร์เบอร์สีฟ้ามากกว่านี่เนี่ยเอียงไปข้างหนึ่งหรือเปล่าไม่มีเอียงครับผมต่อไปน้องไอมอนครับ ไอมอนเบอร์3ครับสีเหลืองน้องไอด้าครับน้องไอด้านะ น้องไอด้านะครับ ไอด้าครับสีเหลืองยิงลูกนี้ ไม่เข้านะครับ ยังอยู่ที่1ประตูนิ่งมากนะครับช่วงนี้คริสเตียโนโรนัลโด นำโชคครับ นิ่งครับ นิ่ง นิ่งจริงๆ นิ่งจริงๆ นำโชค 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 ยิงไปไหนครับ โอ้โห ต่อไปครับ อีกหนึ่งคู่สุดท้ายยังเสมออยู่ แท่งครับ น้องทองแท่งครับ ทองแท่งครับผม แล้วครับ เบอร์ 4 ยิงลูกนี้ครับ เข้าครับผม เอาละครับ ต่อไป ต่อไปครับ ต่อไป เอาละครับ รัชตะ รัชตะครับ โอ้ย รัชตะ เอาว่ายังไง น
ลีลาเยอะ
นำหรือเปล่า นำไหม นำไหม โอ้โห เอาละครับ ต่อไปก็ตัดสินแล้วนะครับ เป็นคู่สุดท้ายแล้วนะครับผม สีเหลืองนะครับ น้องบัวบานนะครับ เตะเข้าก็ได้คะแนนไป 32,000 นะครับ สำหรับบัวบานครับผม ถ้ายิงเข้าเสมอ พร้อมแล้ว บัวบานยิงลูกนี้ครับ มันจะ เอาครับ ต่อไป น้องคำเพลิน ได้ โอเคครับ ต่อไปน้องกำแพงครับ กำแพงถ้าเข้าก็ได้ไป 2 ประตู เป็น 3 ประตู ไปติดสนามยิงลูกนี้ครับ แล้วก็เรียบร้อย ขาดลอยครับปีนี้ โอ้โห นะครับ ศูนย์คชศึกษาครับ โครงการลูกของช้างชนะครับ ปีนี้ขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาของเราด้วยนะครับ สีฟ้าชนะครับปีนี้ครับ สีฟ้า เอาสีเหลืองก็ไม่เป็นไรครับ กีฬาก็มีแพ้มีชนะนะครับ มา